สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวละครลุยนั่นเองนะครับที่ผมเคยบอกว่าลุยนี่ครับควรที่จะเปิดตอนที่เริ่มเล่นนะครับเป็นตัวที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยครับสำหรับลุยนะ สำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้นะครับควรที่จะสุ่มให้ได้ลุยนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวมาก่อนนะครับแล้วก็จะเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะสำหรับลุยนะเป็นบอสนะบอสตัวแรกนะครับที่ทันจิโร่อินุสุเกะแล้วก็เซนิสึเนี่ยได้พบเจอนะแล้วก็เกือบที่จะไม่รอดแล้วนะครับก็สำหรับลุยตัวนี้นะครับมีความสามารถนั่นก็คือนะครับตีหมู่นะตีหมู่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับอีกทั้งเนี่ยยังสามารถทำให้ศัตรูติดพิษได้อีกด้วยนะครับถ้าศัตรูติดพิษเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับหนึ่งวินาทีนะครับแล้วก็ถ้าหากเป็นเลเวลสองเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ในส่วนของศัตรูที่ติดพิษ ของลุยไปนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกทั้งเนี่ยถ้าหากเลเวลสามเนี่ย damage นี่นะครับก็จะได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้เลเวลสามอะเนาะแล้วก็ เอ่อถ้า awake นะ awake ผมคิดว่าไม่รู้ awake จนถึงเลเวลสิบสองดาวหรือเปล่านะครับก็ถ้าหากว่าตีศัตรูตัวเดียวนะถ้าศัตรูเหลือแค่ตัวเดียวนะครับอย่างเช่นแบบเหมาะสำหรับการตีบอสนะตีบอสกิลอย่างที่เคยให้ดูในคลิปที่แล้วนะก็คือว่าประจำวันควรทำอะไรนะก็ตีบอสกิลไปนะก็ถ้าเหลือถ้ามีหนึ่งตัวเนี่ย damage ของลุยเนี่ยก็จะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ อ่าต่อมานะครับในส่วนอันนี้นะผมเลเวลสองนะอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าอ่าตีปกตินะตี skill ธรรมดานะเมื่อกี้ถ้าไม่ตายเนี่ยก็ตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะแล้วก็อ่าติดเหมือนกับศัตรูก็ add layer หรือว่า add เหมือนกับให้แมงมุมไปนะแล้วก็ถ้าหากเลเวลสองเนี่ยนะก็จะตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับของพลังโจมตีนะครับ ก็จะเหมือนกับเพิ่มพิษเอ่อเหมือนกับใส่พิษหรืออะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าหากว่าในส่วนของ skill แฝงนะแฝงตัวนี้เนี่ยนะลุยนะก็นะจะเหมือนกับให้เสกให้ศัตรูสุ่มนะสองตัวเนี่ยติดพิษแน่ๆนะสองตัวนะแล้วก็เหมือนกับนี่โอกาส stun นะสองวินาทีด้วยนะครับในส่วนนี้นะนะครับแล้วก็ถ้าเลเวลสองเนี่ยแล้วก็ เลเวลสองเนี่ยแล้วก็เหมือนกับ awake เนี่ย awake มาเนี่ยนะก็จะเพิ่มในส่วนของอ่า damage ติดพิษนะอีก อ่า หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อการติดพิษนะครับของลุยนั่นเองนะครับก็สำหรับลุยเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะผมว่านะมันเป็นตัวที่ damage แรงนะครับแล้วก็อีกทั้งเนี่ยยังมี stun แล้วก็มีพิษอีกด้วยนะนะครับแล้วก็ตีแรงนะตีแรงมากๆถ้าศัตรูเหลือตัวเดียวนะครับสำหรับลุยตัวนี้นะครับแล้วก็ยิ่งศัตรูติดพิษยิ่งตีแรงนะครับ ก็จะให้มาลองเล่นดูนะครับสำหรับในส่วนของไลฟ์ พี วี พี แล้วกันนะครับก็คือจะมาเล่นนะ อ่านะฮะก็จะมีลุยแค่ตัวเดียวพอนะ นะครับ เล่นให้เพื่อนดูนะครับสำหรับว่าลุยเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะครับ เนี่ยยังไม่ทันที่จะใช้ท่าไม้ตายเลยนะ <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยพลังทีมของเขากับลุยแค่ตัวเดียวนะ พลังทีมสองแสนเหมือนกันเนี่ยนะครับ ยังไม่ทันที่จะให้ลุยใช้ท่าไม้ตายเลยนะ เอ้า รอสักครู่นะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมมาลงเลสอะไรกันนะเหมือนกับ อ่าไปหอคอยแล้วกันนะ อ่าผมจะให้เหลือลุยแค่ตัวเดียวนะครับ โอ้โหไม่ไม่รอดนะ ไม่รอดครับ หอมันโหดจริงๆนะครับในส่วนตรงหอเนาะ อ่าเนี่ยมาดูหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของ สองแสนนะสองแสนกับสามแสนนะว่าลุยแค่ตัวเดียวเนี่ยจะสามารถต่อสู้กับทีมแข็งๆแบบนี้ได้ไหมนะครับ อ่าเรียบร้อยนะ เรียบร้อยเลยครับ สบายๆนะครับ ก็นะครับก็รีวิวลุยไปเรียบร้อยนะครับก็คิดว่าเป็นตัวที่เป็นเมตาของเกมนี้นะปัจจุบันแล้วนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ มองหานะมองหาตัวละครดีๆในเกมนี้นะก็ลุยเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในเกมนี้นะที่เล่นมานะครับก็ขอฝากลุยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ